เดินมาดู อะโวคาโด สูงท่วมหัวแล้วนะครับนี่ อีกแหมปีถ้าได้กินลูกแล้วมั่งนี่ เดี๋ยวได้กินลูกแรกของปีแล้วเด้อนี่ อะโวคาโดนี่ รักษาเกาไว้นี่ โอ้ นี่ติดอยู่นี่ ต้องมาหดน้ำก่อนเลย ก่อนพลบค่ำนี่ต้องติดรดน้ำแล้วนี่ ต้นเพิ่นดิบอยู่ รดน้ำ รดน้ำ โอ้ ต้องรดน้ำละ ติดอยู่ ติดอยู่ อ่อนน้ำ อ่อนแป้งจางเกลือนี่ โอ้ นี่ กำไว้ กำไว้ กำ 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 กำจู กำจู ดันไว้ ดันไว้ รดน้ำไว้ เดี๋ยวบึดแมลงมารดน้ำ ฝนมันงัด ฝนทิ้งช่วง ฝนทิ้งช่วงไป โอ้ หลุมนี่มันไม่ติด ต้องปลูกใหม่แล้วนี่ ที่ให้ชาขุดไว้นี่มันไม่ติด โอ้ นี่ต้นนี้ เห็นมันตัดไปละ กล้วยเราที่ปลูกไว้ ได้ผลผลิตได้นี่ โอ้ ตัดได้แล้วนี่ ดูดิ อ๋อ ต้องรอให้ มันหล่นก้นมนก่อน ชาเคยพูดไว้ว่า ต้องรอให้ก้นมันมน ให้ไอ้เคสดำๆ มันหล่นก่อน โอ้ ชาเคยพูดไว้นี่ ต้องเชื่อมัน ส่วนต้นนั้นเป็นของอาดมเปิ้น ของเปิ้น อย่าไปแตะของเปิ้น ของไผของมัน อย่าเอาของกันไป อันนี้ของเรา เราเอา เราปลูกไว้ได้กิน เราก็ต้องเอาของเรา ของเขาอย่าไปยุ่ง เอาแต่ที่เป็นของเรา โอ้ย โตโกศลนี่สวยนี่ โกศลคุณยาย สวยต้นนี้ ชาคาดว่ามันหลับอยู่นะตอนนี้ เวลานี้คือเวลามันหลับมันนอนไงชา ไปยุ่งมันมันหลับ ผลตามจะได้งาม อ้อกล้วยนี่ กล้วยไข่สุโขทัยนั่นนี่ กล้วยไข่เชื้อดีนั่นนี่ มาปลูกไว้ที่สารภีนี่ต้นแรกนี่บอกให้ ติดลูกมานี่ เครือเขาได้เอา เสาค้ำไว้นะบอกให้ ต้องมี20 หวีอัพเนี่ยคอยดูก็แล้วกัน คอยติดตามตอนต่อไปนะ คอยติดตามตอนต่อไป นะชูชีนะ กินหรือยังลูก กินละ กินละโอ้สองรอบนะวันนี้นะ เธอได้กินสองรอบก่อนนะวันนี้นะ ฮะ เฮ้ย <laughs> กินสองรอบก่อนนะไม่ใช่รอบเดียวนะ มาดูกล้วยข้านี่ โอ้ ดึงนี้ออก นี่ เอ๊ะไม่มี ยอดขาเว้ย ย่าว่าไปสวนเก็บยอดขามาด้วยเนอะวะ เขาก็กลัวเจอขนาดเลย ถือว่าโชคดีนะไม่เจอยอดขา งั้นมันทวงนั่น มันทวงยอดขาเนี่ย กินไปแล้วดักแซบบ่ได้นะ กินเข้าไปแล้วยอดขาต้องทำงานนะนี่โชคดีโชคดี อ๋อกล้วยออกปีแล้ว โชคดีไม่เจอยอดขา บอกย่าว่าโอ้บอกเจอยอดขาไหม ถ้าคาดเจอคาดจะได้ เองจะทวง ค่ายอดขาหานี่คือ นี่นะครับกล้วย เอ๊ะพอตัดหรือยังมัน เดี๋ยวไปถาม ผู้รู้ท่านผู้รู้ดูก่อน ก้นเขาก็เกือบมนๆแล้วนะ ถ้าช้าไปกว่านี้ เจงว่าจะไม่ทันแมงนั่น เดี๋ยวต้องไปถามครูรู้ผู้รู้ก่อน ถามย่าเขาก่อน ย่าเขาเก่งเรื่องนี้ แต่เราเก่งเรื่องปลูก เก่งคนละทางคนนะ คนเรามันเก่งคนละทางนะไม่ใช่เก่งไปหมด ของทางไผทางมันคนนะ